กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มานาด้วยนะคะ ไปฟังนิยายกันเลยจ้า นิยาย เรื่อง อสูรพ่ายรัก ณ คฤหาสน์หลังใหญ่ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาอันห่างไกลจากผู้คน ปริชัดหญิงสาวที่พ่อแม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ต้องมารับมรดกของครอบครัวที่เหลืออยู่เพียงคฤหาสน์หลังนี้ ซึ่งเป็นสมบัติของครอบครัวอสูรอย่างอัศวิน ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาที่เป็นที่เลื่องลือเรื่องความโหดร้ายและเย็นชา ปริชัดเดินเข้าสู่คฤหาสน์ด้วยความรู้สึกไม่มั่นใจ ภายในอาคารหรูหราแต่กลับเต็มไปด้วยบรรยากาศเงียบเหงา คุณอัศวินอยู่ที่ไหนคะ เธอถามคนรับใช้ที่หน้าประตู คุณอัศวินอยู่ในห้องทำงานค่ะ คุณผู้หญิงเชิญรอที่ห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ คนรับใช้กล่าวอย่างนอบน้อม ปริชัดนั่งลงบนโซฟา พลันได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆก้องมาจากด้านหลัง เมื่อเธอหันไปมอง ก็พบชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาในชุดสูทดำ เขาคืออัศวินนั่นเอง คุณคือปริชัดใช่ไหม อัศวินถามเสียงเย็น สายตาจับจ้องเธอด้วยความไม่ไว้วางใจ ค่ะ ฉันมาที่นี่ตามคำสั่งเสียของพ่อแม่ มีอะไรแนะนำฉันด้วยนะคะ ปริชัดตอบอย่างเรียบๆ แต่ในใจกลับสั่นไหวเมื่อสัมผัสถึงออร่าที่น่ากลัวของเขา ฉันไม่สนใจหรอกว่าคุณจะเป็นใคร แต่นับจากวันนี้ คุณต้องทำตามกฎของที่นี่ เข้าใจไหม อัศวินกล่าวพร้อมกับเดินเข้ามาใกล้ ปริชาติสบตาเขา ใจเธอเต้นแรง แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อให้ใครกดขี่นะคะ ฉันมาที่นี่เพราะมันเป็นสมบัติของครอบครัวฉัน เธอตอบด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยว อัศวินยิ้มเยาะ งั้นลองดูกันว่าใครจะชนะ วันเวลาผ่านไป ปริชัดเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติในคฤหาสน์หลังนี้ นอกจากการปกครองที่เข้มงวดของอัศวินแล้ว ยังมีบางสิ่งที่ดูเหมือนถูกซ่อนอยู่ รจนามาเยี่ยมปริชัดในคฤหาสน์ทั้งสองนั่งคุยกันในสวน ฉัตร เธอรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับที่นี่บ้างไหม ฉันเองรู้สึกแปลกๆเลยอะแก รจนาเอ่ยถาม ใช่ ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน คุณอัศวินเองก็แปลกๆไม่เหมือนคนธรรมดา เหมือนเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่าง ปริชัดตอบพร้อมกับมองไปทางคฤหาสน์ ในคืนนั้น ปริชัดเดินสำรวจรอบคฤหาสน์โดยไม่บอกใคร จนเธอได้พบกับประตูห้องลับที่ถูกล็อกไว้แน่นหนา แต่ก่อนที่เธอจะเข้าไปใกล้ เสียงของอัศวินก็ดังขึ้น คุณกำลังทำอะไร เขาถามเสียงเรียบ แต่ในตากลับเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ปริชัดตกใจ ฉันแค่สงสัย อย่าล้ำเส้นของฉัน อัศวินเตือนและดึงแขนเธอกลับมาที่ห้องทันที หลังจากที่อัศวินเตือนปริชัดไม่ให้ล้ำเส้น เขาก็ปิดกั้นตัวเองอีกครั้ง กลับไปสู่ความเย็นชาเหมือนเดิม แต่ปริชัดรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในใจของเธอ หัวใจที่เคยมั่นคงกลับรู้สึกอ่อนแอทุกครั้งเมื่อได้สบตากับอัศวิน เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ปริชัดนั่งดื่มชาในสวน คุณหญิงมณีเดินเข้ามาหาเธออย่างเงียบๆ หนูปริชัด คุณหญิงมณีพูดเบาๆ ลูกสาวที่รักต้องมาทนอยู่ในสถานที่แปลกประหลาดแบบนี้ คงไม่ง่ายเลยสินะ ปริชัดยิ้มอ่อน ฉันกำลังพยายามปรับตัวค่ะ แต่บางอย่างในคฤหาสน์นี้มันแปลกๆน่ากลัวยังไงชอบกล คุณหญิงมณีรัตน์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น อัศวินเขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอย่างที่เขาแสดงออกหรอกนะ แต่เพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้ เหตุการณ์อะไรล่ะคะ ปริชัดถามด้วยความสงสัย คุณหญิงมณียิ้มเศร้า เรื่องนั้น วันหนึ่งหนูจะรู้เอง แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจของหนู อย่าปล่อยให้มันพ่ายแพ้นะลูก คำพูดของคุณหญิงมณีรัตน์ทิ้งปริศนาไว้ในใจของปริชัด เธอยิ่งรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในความเงียบของคฤหาสน์นี้ คืนหนึ่ง ปริชัดนอนไม่หลับ ความคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันทำให้เธอรู้สึกสับสน เธอจึงเดินออกจากห้องและไปที่ระเบียง ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องผ่านผืนฟ้าสีดำ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากด้านหลัง เมื่อหันไปก็พบกับอัศวินที่เดินเข้ามาหาเธอ ทำไมยังไม่นอนอีก อัศวินถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกว่าปกติ ฉันนอนไม่หลับค่ะ ปริชัดตอบพร้อมกับหันหน้ามองวิวภูเขา อัศวินยืนนิ่งอยู่ข้างเธอ ทั้งสองคนเงียบไปสักพัก ราวกับต่างคนต่างรู้สึกบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้ คุณจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน อัศวินถามขึ้น ฉันยังไม่รู้ค่ะ ปริชัดตอบตามความเป็นจริง เธอไม่รู้ว่าชีวิตจะนำพาเธอไปทางไหน อัศวินหันมามองเธอ บางทีคุณไม่ควรอยู่ที่นี่ ปริชัดขมวดคิ้ว คุณหมายความว่ายังไงคะ คุณไม่เหมาะกับชีวิตแบบนี้ มันไม่ปลอดภัยสำหรับคุณ อัศวินพูดอย่างรุนแรง แต่ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ ปริชัดตอบด้วยความแน่วแน่ ไม่ว่าจะมีความลับอะไร ฉันจะไม่หนีจากมัน เพราะการหนีไม่ใช่การแก้ปัญหาค่ะ อัศวินเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเดินเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น สายตาของเขาที่เคยเย็นชา ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความสับสน คุณไม่รู้หรอกว่าผมทำอะไรลงไปบ้าง และมันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรรู้ เขากล่าวด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย ปริชัดยิ้มอย่างเข้าใจ ถ้าคุณไม่บอก ฉันก็ไม่รู้ แต่ฉันจะรอ รอจนกว่าคุณจะพร้อมที่จะเล่าให้ฉันฟังค่ะ อัศวินมองเธอด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย หัวใจที่เคยแข็งกระด้างของเขาเริ่มสั่นคลอน เมื่อได้สัมผัสถึงความอ่อนโยนของหญิงสาวที่ไม่ยอมแพ้ต่อความกลัว ความสัมพันธ์ระหว่างอัศวินและปาริฉัตรเริ่มเปลี่ยนไป ทุกครั้งที่พวกเขาอยู่ใกล้กัน ความรู้สึกที่เคยเป็นศัตรูค่อยๆหายไป แต่ในขณะเดียวกัน ความลับของอัศวินก็ใกล้จะเปิดเผยออกมา ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก อัศวินถูกเรียกตัวออกไปทำงานด่วน ปริชัดนั่งรอเขากลับมาอย่างเป็นกังวล เวลาผ่านไปจนถึงช่วงดึก อัศวินก็ยังไม่กลับมา ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ปริชัดผมต้องไปทำภารกิจบางอย่าง คุณไม่ต้องรอผมกลับมาแล้วนะ เสียงของอัศวินฟังดูสิ้นหวังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ปริชัดรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ เธอไม่อาจปล่อยเขาไปได้ ไม่ค่ะ ฉันจะไปหาคุณ ปริชัดตะโกนในโทรศัพท์ เธอรู้สึกว่าต้องตัดสินใจบางอย่างก่อนที่จะสายเกินไป ปริชัดไม่สามารถรออยู่เฉยๆได้อีกต่อไป เธอตัดสินใจขับรถออกไปหาที่อยู่ของอัศวินตามตำแหน่งที่เขาบอกไว้ในโทรศัพท์ ฝนยังคงตกหนักท่ามกลางความมืด เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่สำคัญกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อมาถึงโกดังร้างที่อัศวินอยู่ ปริชัดวิ่งเข้าไปโดยไม่สนใจว่าฝนจะทำให้เสื้อผ้าเธอเปียกโชก ภายในโกดังมืดสลัว มีเพียงแสงจากหลอดไฟเล็กๆที่ส่องสว่างอยู่ เธอเห็นเงาของอัศวินยืนอยู่ที่มุมห้อง ดูเหมือนเขากำลังพูดคุยกับใครบางคน อัศวิน ปริชัดเรียกชื่อเขา แต่ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ปัง ปริชัดตกใจและหยุดนิ่ง อัศวินหันมาและรีบวิ่งเข้ามาหาเธอ ดึงตัวเธอไปหลบหลังเสา คุณมาที่นี่ทำไม ชัด อัศวินตะคอกเสียงดัง ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล ฉันมาหาคุณ คุณบอกฉันว่าไม่ต้องรอ แต่ฉันไม่สามารถปล่อยให้คุณเผชิญกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้คนเดียวได้ ปริชัดตอบด้วยน้ำตาที่เริ่มไหลออกมา อัศวินกัดฟัน และหันไปมองกลุ่มคนที่ยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของห้อง เป็นชายในชุดดำที่ถือปืนอยู่ในมือ พวกเขาคือคู่แข่งทางธุรกิจที่อัศวินต้องจัดการ ผมไม่อยากให้คุณมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คุณไม่รู้หรอกว่ามันอันตรายแค่ไหน อัศวินพูดอย่างร้อนรน แต่ฉันไม่สนใจ ไม่ว่าคุณจะเจออะไร ฉันจะอยู่ข้างคุณ ปริชัดประกาศออกมาอย่างไม่ลังเล อัศวินนิ่งไป เขารู้สึกถึงความรักและความหวังดีที่ปริชัดมีให้เขา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้ว่าความจริงที่เขาซ่อนไว้จะต้องถูกเปิดเผยในคืนนี้ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโกดัง อัศวินสามารถจัดการกับศัตรูได้สำเร็จ แต่หัวใจของเขากลับหนักอึ้ง เมื่อเขากลับมาถึงคฤหาสน์ เขารู้ว่าต้องบอกความจริงกับปาริชัด คืนนั้น อัศวินนั่งลงข้างปาริชัดที่กำลังนั่งรอเขาอยู่ในห้องนั่งเล่น ฉัตร ผมต้องบอกความจริงกับคุณแล้วล่ะ เขาพูดเสียงแผ่ว ปาริชัดหันมามองเขาด้วยความสงสัย ความจริงอะไรคะ อัศวินถอนหายใจยาว ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาเก็บงำมานาน พ่อของผมเป็นนักธุรกิจใหญ่ แต่เขามีศัตรูมากมาย หลายคนต้องการทำลายครอบครัวของเรา และในคืนหนึ่งที่พ่อของผมกำลังเดินทางกลับจากการเจรจาธุรกิจ เขาถูกลอบสังหาร ปริชัดเบิกตากว้าง แล้วคุณก็ต้องแบกรับภาระทุกอย่างต่อจากนั้นใช่ไหมคะ อัศวินพยักหน้า ใช่ครับ ผมต้องสืบทอดธุรกิจของผม ผมต้องเข้มแข็ง และกลายเป็นคนที่พวกเขาเรียกว่า อสูร เพื่อปกป้องครอบครัวและคนรอบข้าง แต่ในที่สุด ผมก็ทำร้ายตัวเองและคนที่ผมรักไปมากมาย คุณไม่ใช่อสูรนะคะ ปริชัดพูดเบาๆ คุณแค่พยายามปกป้องคนที่คุณรัก อัศวินมองหน้าเธอด้วยความซาบซึ้ง แต่ผมทำให้คุณต้องเผชิญกับอันตราย มันอาจจะดีกว่า ถ้าคุณจะไปจากที่นี่ ไม่ค่ะ ฉันจะไม่ไปไหน ฉันรักคุณและไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไร ฉันจะอยู่ข้างคุณเสมอ ปริชัดตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง อัศวินรู้สึกถึงความรักที่แท้จริงจากหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา หัวใจที่เคยเย็นชาของเขาเริ่มอ่อนลง และในที่สุด เขาก็ปล่อยให้ตัวเองยอมรับความรักนั้น เวลาผ่านไป ความรักของปริชัดและอัศวินก่อตัวขึ้นเป็นความผูกพันที่แน่นแฟ้น พวกเขาร่วมกันเผชิญกับปัญหาและความท้าทายที่เข้ามา และอัศวินก็ได้เรียนรู้ว่าความรักนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงคนได้จริงๆ วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองนั่งมองทิวทัศน์ของภูเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่ไกลๆ อัศวินหันมาจับมือปริชัดแน่น ฉัตร ผมเคยคิดว่าผมจะต้องอยู่คนเดียวตลอดไป แต่คุณเข้ามาเปลี่ยนชีวิตผม ปริชัดยิ้มและบีบมือเขากลับ ฉันก็รู้สึกเหมือนกันค่ะ คุณเปลี่ยนชีวิตฉันไปมากมายเช่นกัน ทั้งสองคนต่างมองกันอย่างเข้าใจในความรักที่พวกเขามีให้กัน มันไม่ใช่ความรักที่เกิดจากความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นความรักที่เกิดจากการเรียนรู้และยอมรับกันและกัน อัศวินที่เคยเป็นอสูรได้พ่ายแพ้ต่อความรักของปาริชัดแต่การพ่ายแพ้นี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้พบกับความสุขที่แท้จริง ใต้คลิปมีสินค้าสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ได้เข้าชมเข้าช็อป หากสนใจสินค้าตัวไหน เข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิยาย หวังว่าคงจะมอบความสนุกสนาน ความเพลิดเพลิน และให้ข้อคิดดีๆกับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ